ต้นนี้คือต้นแม่เลยนะคะ ต้นแม่ต้นแก่เลยนะ ต้นนี้คือต้นแม่ต้นแก่ของศิลานักปราชญ์ที่สวนนะคะ นี่นะคะ นี่คือโตเต็มที่แล้วนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวให้เทียบดู นี่นะ มือเล็กไปเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ละใบคือสุดยอดมาก ด่างสีชมพู สีส้ม สีเหลืองเลยนะคะ นี่นะคะ หลายสีมากๆเลยนะคะ ต้นนี้คือต้นแม่นะ แล้วก็5กระถางนี้ที่แตกหน่อเยอะๆนี่นะคะ ก็คือรุ่นหลานแล้วนะคะ รุ่นหลานของต้นนี้นะ ส่วนต้นลูกของต้นนี้นะคะ ขายไปหมดแล้วจ้า แล้วก็ผ่าแล้วค่ะ ตัวนี้คือรุ่นหลานแล้วนะคะ นี่นะ นี่นะคะ
ตะปู ตะปูที่ไปของเขาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูบอนสีที่มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ นี่นะ บอนสีศิลานักปราชญ์ของเรานะคะ วันนี้เราเอาออกมาให้ดูทั้งหมด5กระถางเลยนะคะ แต่ละกระถางตอนนี้คือแบบแตกหน่อทุกกระถางเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะ ความด่างของเขาจะเป็นด่างชมพูแบบนี้เลยนะคะ นี่ใบของเขามีพื้นใบสีเขียวนะ กัดเม็ดชมพูค่ะ จริงๆน่ะศิลานักปราชญ์นะคะ เขาจะมีพื้นใบออกสีแดงนะคะ เป็นแดงปนเขียวอ่อนๆ จะไม่มีเขียวเยอะ แต่ทีนี้วันนี้ที่เรามีมาให้ดูนะ ตอนแรกเขาก็เป็นสีพื้นแดงนะคะ นี่นะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะเป็นสีนี้นะคะ ตอนนี้ท้องฟ้ามืดตะวันตกดินแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราทำคลิปนะ แสงที่เห็นก็จะเป็นแสงไฟนะคะ อันนี้คือแบบตอนแรกสีเขาจะเป็นสีพื้นใบของเขาจะเป็นสีนี้นะ จะเป็นออกเขียว เขียวน้อยๆ ไม่ค่อยมีสีเขียวนะคะ จะเป็นสีแดง แล้วก็กัดเม็ดชมพูนะคะ นี่นะ แต่ว่าตอนนี้ศิลานักปราชญ์ของเรากลายเป็นสีเขียวหมดแล้วค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะช่วงสภาพอากาศแล้วก็การที่เขาแตกหน่อ นี่นะคะ ทำให้เขาเปลี่ยนสี นี่นะ จะออกโทนเขียวทั้งหมด แต่ทั้งนี้เวลาเราทำจำนวนนะคะ เวลาที่เราผ่าหัวนะ เราก็จะได้ พื้นใบชมพูเหมือนกันค่ะ ก็จะมีโอกาสได้พื้นใบชมพูเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวแผงก็จะเป็นสีเขียวตั้งแต่เล็กนะคะ แต่5กระถางนี้นะ เราตอนที่เราตั้งนะ พื้นใบเขาเป็นสีแดงอมชมพูนะคะ เนี่ยเหมือนใบเนี้ยนะคะ นี่นะคะ มีความเงานะ เนี่ยเหมือนใบเนี้ย แต่พอดีอาจจะเป็นช่วงตามสภาพอากาศนะคะ แต่ความด่างของเขาก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ใบของเขาค่อนข้างจะ หนานะคะ นี่นะคะ ใบหนานะไม่ได้บางนะคะ แล้วก็มีสะดือสีแดง นี่นะ เม็ดชมพูของเขามีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ตรงที่เขากัดด่างนะคะ นี่สวยมากๆ นี่นะคะ ด่างชมพูค่ะ ด่างชมพูแบบนี้ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เราจะมาแยกหน่อกัน แล้วเดี๋ยวจะทำเป็น คลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูกันเป็นพรุ่งนี้ละกันนะคะ วันนี้คืนนี้งานหนักแน่ๆค่ะ แยกหน่อทั้งหมด5กอใหญ่ๆเลยนะคะ แตกหน่อแตกกอกันหมดเลยค่ะ แล้วก็เราก็ต้องผ่าทำจำนวนด้วยนะคะ เวลาเราแยกหน่อก็ต้องผ่าทำจำนวนด้วยนะคะ เพราะว่าไหนๆก็รื้อแล้ว เวลาเราแยกหน่อนะคะ แนะนำให้รื้อนะคะ รื้อก็คือ เราจะเทดินออกทั้งกระถางแล้วก็ประคองต้นไว้นะคะ ประคองกอเขาไว้ แกะดินออกให้หมด แล้วก็เอาไปล้างนะคะ เมื่อเราล้างแล้วเราก็จะเห็น หน่อเห็นหัวเขานะคะ เราก็จะใช้มีดแงะได้ง่าย ก็จะไม่เกิดการทำให้ หน่อหัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ล้างไม่ดู ก็อาจจะไปจิ้มโดนหน่อหักอะไรอย่างงี้ค่ะ นี่นะศิลานักปราชญ์ค่ะ ใครอยากได้นะคะ ต้องรีบ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะ เพราะว่าช่วงบอนราคาลงนะคะ นี่นะ เราสามารถเก็บบอนสวยๆด่างๆได้ง่ายในราคาที่แบบเบาแสนเบานะคะ ศิลานักปราชญ์เนี่ย ถ้าเป็นแยกหน่อนะ ตอนนี้เขาแบ่งกันอยู่แค่ราคาหลักร้อยนะคะ ทั้งที่ ตอนแรกๆนะ ตอนแรกๆที่ มีศิลานักปราชญ์แบ่งนั้น ตอนนั้นเนี่ยคะ เราก็ได้ขายหน่อละพัน ตอนนั้นได้อยู่ แล้วก็หน่อละพันตอนนั้นก็คือถูก เพราะว่าเขาขายกัน1,500 เราขาย1,100อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ทันอยู่นะคะ ส่วนตอนนี้ถึงราคาจะลงแล้วนะคะ แต่เรามีเยอะ นี่นะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราแยกหน่อทั้งหมดนี้ เราจะได้ศิลานักปราชญ์ แยกหน่อเยอะมากๆเลย อยากให้ พี่ๆน้าๆนะคะ ติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีศิลานักปราชญ์แยกหน่อมาแบ่งกันนะคะ นี่นะศิลานักปราชญ์เป็นบอนสีที่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์นะ ดูนะคะ เขียวก็ไม่ได้เขียวเลยนะ สีเขาแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยมากๆค่ะ ศิลานักปราชญ์เป็นบอนสีประเภท บอนใบยาวนะคะ แต่หูเขาชิดนะคะ นี่นะคะ หูตรงนี้นะเขาชิดกันนะคะ สวยมากๆเลย เป็นบอนใบยาวรูปทรงหัวใจนะคะ เดี๋ยวพอเราแยกหน่อเสร็จแล้ว เราจะมาทำคลิปแบ่งหน่อศิลานักปราชญ์กันนะคะ อยากให้ติดตามกันด้วยนะคะ นี่เลย ศิลานักปราชญ์สวนเราสวยมากๆเลยนะ เวลาเราขายเนี่ยแทบไม่พอกันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ช่องบ้านสวน ศศิภาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่ง หน่อศิลานักปราชญ์กันนะคะ รับรองว่าราคาเบาแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ เลือกก่อนได้หน่อสวยๆนะ เพราะว่าหน่อสวยๆเพียบเลย นี่นะคะ นี่นะ สวยๆแบบนี้ฮับๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ